ไลฟ์สดหรือสตรีมสด ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ก็หัวข้อเห็นๆอยู่แล้วก็ ครกของผู้หญิงครับ อย่าเข้าใจผิดนะ ครกของผู้หญิงในที่นี้ก็คืออวัยวะเพศของผู้หญิงนะครับ หวังว่าคงเข้าใจนะ อ่า ก็ ผมเห็นว่ามันเดี๋ยวนี้เรื่องติดกระแสก็เรื่องชายแดนใช่ไหม เรื่องชายแดนบ้าง เรื่องน้ำท่วมบ้าง คนดูข่าวกันไม่ว่าใน YouTube ใน TikTok ในเพจ มันเริ่มเบื่อแล้วนะครับ เสพข่าว ผมก็เลย หาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ก็คือก็ครกของผู้หญิงมาคุยกัน จะว่าสนุกก็มันไม่สนุกแล้ว มันก็แค่ครกผู้หญิงเอง มันจะสนุกอย่างไร เดี๋ยวผมก็มาคุยกัน เพราะผมดูแล้ว ถ้าว่าผู้หญิงมาคุยเรื่องครกใช่ไหม คนชอบใจกดไลค์กัน แต่ถ้า ผู้ชายมาคุยเรื่องครกโดนด่า เออ มัน มันทำไมล่ะ สังคมของประเทศเราถ้าผู้ชายมาคุยเรื่องครกของผู้หญิง โดนด่าทั้งนั้น แต่ถ้าผู้หญิงมาคุยเรื่องครก อ่า คนชอบใจ นี่มันเป็นแบบนี้ และบางคนจะถามผมกลับว่าผมคิดว่าเขาจะถามว่า แล้ว แล้วคุณไม่กลัวเดินโดนด่าหรือ ก็ตอนนี้ผมก็รู้สึกเซ็งๆนะครับ ฝนก็ตก ผมเองก็อยู่พัทลุงนะครับ ฝนก็ตก อ่า แดดออกหนึ่งวัน ฝนตกจะสามวันนะครับ จริงๆไม่ได้ทำงานอะไรเลย รถไถของผมก็ต้อง อ่า ล็อกคลัตช์ อ่า ล็อกคลัตช์ เกี่ยวคลัตช์ไว้กลัวคลัตช์มันจะติดใช่ไหม แล้วก็เครื่องผมก็ไม่ได้อุ่นนะครับ ผมจาดเบ็ดไว้ครับ เพราะว่าไม่ รถไถเขาไม่ได้กลับครับ มันซิ่งครับ คือหาปลาก็เดี๋ยวนี้ก็หาไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่าน้ำมันเป็นพิษครับ น้ำเป็นพิษทั้งหมดเลยครับ หาปลาก็ไม่ค่อยได้ โรคฉี่หนูบ้างก็อยู่บ้านขายของก็เซ็งนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรจะพูด จะพูด เรื่องติดกระแสเรื่องไอ้เกี่ยวกับว่าการ รบกันระหว่างไทยกับเขมรก็เริ่มเบื่อแล้ว เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขารบกันอย่างไรนะ เพราะเราไม่มีความรู้นะครับ แต่ที่ว่ามีความรู้เน้นๆก็เรื่อง เรื่องครกครับ เรื่องครกกับเรื่องสาก ไอ้นี่แหละ มีความรู้กันทุกระดับนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเรื่องครกเรื่องสากในเดี๋ยวนี้ ก็ ถ้าเป็นผู้หญิง ถ้า ถ้าอายุยี่สิบขึ้นแล้วก็ชำนาญเรื่องครกแล้ว ผู้ชายก็เริ่มชำนาญเรื่องสากก็ สิบห้าปีก็เริ่ม เริ่มใช้สากแล้ว เด็กผู้ชายใช่ไหม แล้วพอยี่สิบปีก็ไม่ต้องพูดถึง ตำชำนาญแล้ว ตำครกตำชำนาญนานแล้วนะครับ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ ที่ว่ามันแปลกที่ว่าถ้าพูดเรื่องนี้ก็โดนคอมเมนต์ ตำหนิแน่นอนแต่ผมไม่แก่หรอก ไม่เป็นไรก็จะตำหนิก็ มาตำหนิได้เลย ผมรับได้รอรับได้ ก็ต่อไปก็มาคุยกัน เรื่องครกผู้หญิงครับก็ เรามันเป็นอ่าประเทศที่ว่า ดีนะครับดีในตอนว่าครกในประเทศเรามันมีมีหลายแบบนะครับ ครกดำครกขาวครกเอ่อครกสีดำแดงไม่ขาวไม่ดำบ้างแต่มันก็แปลกนะครับครกกันครับบางคนเราดู เจ้าของครกแล้วใช่ไหมว่าเจ้าของครกโอ้อยู่ผิวขาวหน้าตาดีแต่ พอดูครกแล้วครกมันไม่สวยนะครับคือครกมันพูดง่ายๆว่าครกดำนะครับบางคนอืม เออ บางคนก็นึกไม่ถึงว่าเออผิวก็ขาว แต่ครกมันดันดำดำดำมันดำอยู่เฉพาะที่ครกจุดนั้นแหละ จุดอื่นมันขาวหมดก็บางคนก็ชอบนะบางคนบอกเออมันตัดกันต่อผิวดีนะครกมัน ครกมันดำผิวมันขาวแต่บางคนอยากให้มันขาวไปหมด เออแต่ถ้าหญ้าที่อยู่ ข้างครกก็มันคงให้ดำมันแหละมันจะตัดกันนะครับ แล้วบางคนว่าโอ้ผู้หญิงบางคนไอ้หญ้าข้างครกเนี่ย มันไม่ค่อยมี มันปลูกได้ไหมไอ้นี่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันปลูกหญ้าข้างครกได้หรือไม่ได้แต่ผมคิดว่าหญ้าข้างครกไม่ต้องให้มันรกนะถ้ามันรกเยอะมันสาบมันมีกลิ่นยิ่งทั้งผู้หญิงขี้เกียจนอนตื่นสายไม่อาบน้ำบ้างอาบน้ำก็รีบรีบใช่ไหมอาบน้ำรีบรีบไม่ดูแลทำความสะอาดให้ดีอ้าย ครกมันเหม็นครกมันสาบ ไม่น่าใช้งานครับไม่น่าใช้งานเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าผู้หญิงที่ว่า ดูแลตัวเองดี ตื่นขึ้นมาก็เข้าห้องน้ำสามสิบนาที ล้างครกสะอาดสะอ้านไอ้ครกแบบนี้ก็มันน่าตำ แล้วบางคนบอกว่าครกมันไม่สำคัญหรอกมันอยู่ที่รูครกว่าเราจะตำพอดีไม่พอดีโอ้ย ครกลูกนี้ของผู้หญิงมันมหัศจรรย์ละครับ ไม่ว่าจะจากมันใหญ่อย่างไรมันก็ตำเข้าไปได้ทั้งนั้นเลยครับมันแปลกนะมันมหัศจรรย์จริงๆธรรมชาติสร้างมาครกผู้หญิงมหัศจรรย์นะครับ แต่บางคนบอกว่าอยากได้ครกขาวๆแต่บางคนบอกว่าอยากได้ครกดำๆแล้วสรุปครกดำครกขาวมันอะไรมันดีกว่าผมขอตอบว่า มันดีไม่ดีมันอยู่ที่คนที่ชอบใช่ไหม ถ้าผู้ชายชอบครกดำ เขาก็บอกว่าครกดำมันตำอร่อย ถ้าผู้ที่ว่าชอบครกขาวก็บอกว่าครกขาวมันตำอร่อย ก็มันก็แล้วแต่ละครับ แต่สรุปผมขอย้ำเตือนเจ้าของครกนะครับ เจ้าของครกโดยเฉพาะผู้หญิงทุกคนก็ย่อมมีครกใช่ไหมครับ ก็ให้ช่วยดูแลความสะอาดกันสักหน่อย ดูแลความสะอาดให้ดีนะ อย่าให้ครกมันเหม็น อย่าให้ครกมันสาบ เวลาผู้ชายทิ่มตำมันจะได้ทิ่มตำสะดวกสบาย จะหอมบ้างก็มันก็ได้หอมหอมไม่ใช่ว่าพอเบิกขึ้นมาถึงแมงวันมาแล้วไอ้แบบนี้อ่ะมันไม่อยากจะตำเลย ครกหมิ่นนี่มันเป็นแบบนี้นะ ก็ ขอเตือนกันไว้นะสำหรับท่านผู้หญิง บางคนบอกบางคนมีคำถามว่า แล้วครกผู้หญิงที่มันมินหมิ่นสาบมันมีด้วยหรือ มีนะครับ ยกตัวอย่างพวกที่ทำงานทั้งวันใช่ไหม อ่า ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ มันทำงานทั้งวัน บางคนมันแค่ไปฉี่มันก็ไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดอะไรหรอกนะ มันก็คิดดูสิทั้งวันน้ำก็ไม่อาบ มันก็เหม็นนะสิ มันรูด คนธรรมดาธรรมดาบ้านบ้านไม่ได้ มันล้างอยู่ตลอดใช่ไหม มันก็ไม่มีกลิ่น ทีนี้ กลิ่นมันเข้าเนื้อบางคนนะ กลิ่นกลิ่นมันเหม็นเข้าเนื้อนะครับ ยิ่งพวกที่ทำงานนานๆบางครั้งกลับบ้านก็สิบเก้านาฬิกาก็รีบรีบอาบน้ำชำระร่างกายล้างๆแต่ไม่ได้ล้างครกให้ดีนะครับ โอ้มีกลิ่นนะครับ มีกลิ่น และทีนี้บางคนบอกว่า ผู้หญิงบริการสิ ครกมันมีกลิ่นจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ไม่เชื่อให้พิสูจน์ดูนะครับ ครกผู้หญิงบริการไม่มีกลิ่น เพราะเขาดูแลเขาล้างอย่างดี เพราะมันอาชีพของเขานะครับ เขาเขาบริการให้เจ้าครกให้ผู้ชายตำใช่ไหม เขาก็ดูแลอย่างดี แล้วทีนี้แต่ถ้าผู้หญิงที่ว่าทำงานใช่ไหม มันยุ่งยุ่งเหนื่อยเหนื่อยมันมันก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องครกมันเท่าไรหรอกครับ บางครั้งก็หมิ่นเปรี้ยวก็มี และทำให้เกิดความเบื่อหน่ายจากผู้ชายใช่ไหม ผู้ชายถ้าจะพูดมันก็กระเลยอยู่ เดี๋ยวเจ้าของ ครกมันจะโกรธมันจะไม่พอใจเอาอีก ก็เลยเฉยเฉยพอมาหลังๆก็ไม่ค่อยตำแล้ว เพราะว่ามองว่าตำตำเบื่อแล้วไม่อยากจะตำแล้วกลิ่นมันก็แรง ว่าครกที่บ้านก็เลยไปหาข้างนอกนะครับ ข้างนอกมันเลือกได้จะเอาครก แบบไหนนะครับ ครกประเภทที่ว่าตำทางหน้าตำด้านหลังตำด้านข้างโยกย้าย จ่าย จ่ายสะโพกได้ ดังใจนึกนะครับครกด้านนอกเพราะว่าเขาบริการให้เช่านี่ครับพอบริการให้เช่าแล้วแต่เราจะตำลีลาอะไรย่อมตำได้แต่ถ้าที่บ้านมันก็บอกว่าเออตำแต่โอ้ไม่ได้มันเข็ดมันเจ็บไม่ได้มันอย่างนู้นอย่างนี้มันปัญหาสารพัดบางคนใช่ไหมมีเมียแล้วไม่ค่อยได้ตำเท่าไหร่ตำน้อยที่สุดออกไปตำด้านนอกมากกว่าเพราะมันกฎระเบียบมันไม่ค่อยมี บางคนว่า ผู้หญิงมันมีกฎระเบียบด้วยหรือในการให้ผู้ชายตำตำครกมีครับผู้หญิงบางคนสมมติว่าเขาทำงานใช่ไหมพอเขากลับมาบ้านสมมติว่ากลับมาบ้านสิบเก้านาฬิกาใช่ไหมและทีนี้ก็ ไอ้ควายผู้ชายก็สากมันแข็งอยู่ สากมันแข็งอยู่มันอยากจะตำใช่ไหมควายหญิงก็เข้าห้องน้ำไปอาบน้ำทำความสะอาดสะอาด ชำระล้างร่างกายเสร็จก็พอเข้าห้อง คิดว่าจะเปลี่ยนผ้าใช่ไหมผู้ชายก็รอตำอยู่แล้วควายหญิงมันก็ แสดงอาการไม่พอใจบอกว่า ดิฉันมาเหนื่อยเหนื่อยคุณจะเอาอีกแล้วเหรอ ทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ดูมั่งฉันก็เพิ่งมาถึง ไม่ได้กินอะไรสักนิดที ในครัวก็ เกะกะอยู่ทั้งนั้นมันต้องเก็บมันต้องล้างจานผู้หญิงก็ตะโกนใส่ตะเพิดใส่ครกก็ สรุป ครกไม่ต้องการให้สากตำใช่ไหมเจ้าของสากก็หดหู่ใจว่าโอ้อุตส่าห์รอจะตำแต่ มันดัน พูดแบบนี้อีก ก็ไม่ต้องตำกันใช่ไหมไม่ต้องตำสากก็เหี่ยว แล้วผู้เจ้าของสากก็พูดกันว่าเออ ตำเฉยไม่ตำก็ได้แต่ก็พูดแบบหอยๆใช่ไหมไม่ตำก็ได้ก็สรุปก็ไปนั่งดูทีวีใช่ไหมก็ส่วนกวายเจ้าของครกก็ไปไปอยู่ในครัวนี่ครับไปทำโน่นทำนี่นะครับทำของกินนะครับ พอกินเสร็จ กินเสร็จแล้ว ทีนี้เจ้าของสากกว่าใจก็คิดว่าเออกินอิ่มอิ่มแล้วด้านนี้ก็ตำนะสิก็พอเข้าห้องพอบอกพอเข้านอนผู้หญิงบอกเออเมื่อย พอผู้ชายจะตำผู้หญิงเออ มันอิ่มท้อง กินมากไปหน่อย ก็ตำตอนเช้านะ ก็เจ้าของสากบอกเออไม่เป็นไร ตำตอนเช้าก็ได้สรุปก็ไม่ได้ตำนะ เออก็อดอีก ปลายสากเลือกหมดแล้ว ก็อดอีก พอ นอนตื่นขึ้นมาโอ้ วันตีหกครึ่งแล้ว ก็เจ้าของครกก็รีบลุกขึ้น ไปอาบน้ำ แล้วทีนี้เจ้าของสากก็วิ่งตามก็ไปในห้องน้ำแล้วบอกว่ายังไม่ได้ตำทีนะ แล้วก็เจ้าของครกก็พูดว่าไม่ทันแล้ว รีบจะไปทำงานอีก ตอนกลางคืนทำไมไม่ตำ ตอนดึกๆก็เจ้า ก็เจ้าของสากบอกว่าก็นอนหลับไปเออ ถ้านอนหลับก็ ไม่ต้องแดกมันนี่แบบนี้ ถ้าก็เลยสรุปแล้วก็เจ้าของสากก็เฉยๆ หลังจากวันนั้นคืนนั้นแล้วก็ออกออกหาด้านนอกเพราะว่าด้านนอกเขาบริการอย่างดีถ้าพอไปถึงเขาก็รู้แล้วว่า อ่าผู้ชายไปหาครกก็หวังจะตำครกก็พูดดีเขาคือพูดอะไรว่าบริการดีใช่ไหมบริการดีมานั่งเบียดโอ้มันก็ตำอย่างสบายใจนี่แหละครับมันเป็นที่มาที่ว่า คู่ครองบางคู่นะครับก็ตามให้ ฝ่ายสามีไปหาครกด้านนอกตำอยู่ตลอดก็เพราะว่าที่บ้านมันบริการไม่ดีไม่ให้ตำบ้างกว่าจะให้ตำสักทีมันต้องจงเจ้าของครกสบายใจจะหลงอะไรสักอย่างแต่เจ้าของสากมันมันรอไม่ได้ครับมันอดไม่ได้มันต้องตำเป็นระยะระยะ โอ้ยเจ้าของครกเข้าใจไว้เสียด้วยเจ้าของสากมันอย่างน้อยก็ในสัปดาห์มันต้องได้ตำอย่างน้อยก็เสียครั้ง ไอ้ทีนี้ไอ้เจ้าของครก ไอ้ตำบางครั้งบางคราวมันคงไม่ได้หรอกนะ ขอเตือนนะเจ้าของครก ผู้หญิงเจ้าของครกทุกท่านนะครับถ้าสามีคิดจะตำก็ให้เขาตำเถอะนะครับ ถ้าเขาแม่ตำระวังนะเขาจะไปตำที่อื่นติดใจที่อื่นเขาก็ไปอยู่ที่อื่นมันก็ทิ้งคุณไว้สิเออครกถ้าไม่ได้ตำนานๆก็อันตรายนะก่อเกิดมะเร็งได้ มะเร็งในช่องคลอดหรือปากมดลูกหรือว่าปากอวัยวะเพศนะต้องให้สามีตำอยู่เรื่อยๆนะ และบางคนว่าถ้าคนอื่นตำได้ไหมก็แล้วแต่เจ้าของครกนะ แล้วผมขอเตือนคนที่ว่าอยู่สวยๆสาวๆแก่ๆสวยๆไม่ยอมให้ใครตำครกแล้วจะห่วงไว้ทำไม ถ้าคุณตุยแล้วก็เผาทิ้งจะเปล่าๆก็ ให้เขาตำจะบ้างจะได้รู้ว่า อ่าโดนถูกตำมันจะมีความรู้สึกอย่างไรแต่ทางที่ดีก็ผมแนะนำเจ้าของครกใช้เสียให้คุ้มนะใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์เพราะไหนๆเราก็มีครก มาแล้ว หนึ่งหนึ่งลูกก็ให้ใครตำก็เราต้องเอาผลประโยชน์ให้คุ้มจากผู้ที่ตำครกเรานะนะผู้หญิงทุกท่านนะใครจะมาด่าผมก็ผมหน้าด้านรับได้เลย ก็ไลน์นี้ขอหยุดไลฟ์แค่นี้หวัดดีครับ